ครับ
คือประเด็นข่าวที่ออกมาเนี่ยด้วยความที่ต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากเพจของสภา
ครับ
แล้วเขาเนี่ยเขียนว่ารู้หรือไม่สมาชิกวุฒิสภาหากอยู่ในตำแหน่งครบหกปีจะได้รับเงินทุนเลี้ยงชีพจากกองทุนเพื่อผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาไอ้ภาพนี้เนี่ยแหละฮะที่เป็นประเด็น
ครับ
เดือนละ หมื่นสองพัน เป็นระยะเวลาสิบสองปีแต่เมื่อสักครู่ที่เราคุยกับคุณโรมแล้วสวคุยกับผมก่อนเข้าสสก็ได้
ครับ ได้ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ได้ในนามของสมาชิกรัฐสภาครับ
รัฐสภาคือสสและสว
ถูกต้องครับ
ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกราบเรียน
อ่า อืม
คุณอ๊อฟก่อนแล้วก็พี่น้องที่รับชมอยู่นะครับ ว่าวันนี้
ครับ
เราจะมาพูดด้วยเหตุด้วยผลพูดทาง
อืม
หลักการของกฎหมาย
ครับ
กองทุนนี้เนี่ย ได้เริ่ม ใน ระเบียบของรัฐสภาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ
โอ้
ในการที่ตอนนั้นยังเรียกว่ากองทุนสงเคราะห์นะครับผู้ที่เคยเป็นสมาชิกรัฐสภานะครับตั้งแต่ปี
ฮะ อ่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับเป็นต้นมา
ครับ
ดังนั้น การที่มาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
อืม
จึงเปลี่ยนมาเป็นพระราชบัญญัตินะฮะพรบกองทุนเพื่อผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภา
อ๋อ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
ผู้ลงนามในพรบฉบับนี้ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อ๋อ
ก่อนที่สวจะมาด้วยซ้ำไป
คือพูดง่ายๆว่าไอ้กองทุนเนี้ยหรือว่าเงินส่วนเนี้ยมีมาตั้งแต่สมัยสวรุ่นเก่าเลยด้วยซ้ำไป
ครับ รุ่นเก่าครับ
รุ่นที่ผ่านการเลือกตั้งมา
ตอนนั้นยังใช้ชื่อว่ากองทุนสงเคราะห์นะกองทุนสงเคราะห์ของ
อ๋อ
ผู้ที่เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาครับ
ครับเอ๊ะแล้วแล้วบางคนสงสัยว่าสมมติบางท่านอาจจะเคยเป็นสวรุ่นเก่ามาแล้ว
ครับ
แล้วมาเป็นสวรุ่นนี้ด้วยเท่ากับว่าเอาเลขมาบวกกันหรือเปล่าฮะระยะเวลาในการเป็น
คือขออภัยตรงจริงตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาตัวเลขจำนวนปีมานะแต่เขามี
ครับ
limit เนี่ยสตาร์ทที่ เก้าพัน นะฮะสมมติว่า
อ่าใช่ฮะ
สมมติผู้ที่เป็นศูนย์
อ่ะเรามีนะ
ศูนย์เดือนตั้งแต่
ครับ
ศูนย์เดือนมาถึงเท่าไหร่ละกี่ปีนะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นขึ้นไปสูงสุดเนี่ยสูงสุดนะฮะท่านจะเป็นมากี่สิบปีก็ช่างเนี่ยนะฮะสูงสุดเท่าไหร่ฮะ
อืม ครับ นี่ สามหมื่นห้าพันหกร้อยบาท
สามหมื่น ฮะ เต็ม limit เลยครับตรงนั้น
ไม่เกินนี้ต่อเดือน
ไม่เกินนี้ครับไม่เกินนี้ต่อเดือน
อ่า
ดังนั้นเนี่ยต้องเรียนนะครับว่า เงินที่ สมาชิกผู้ที่เคยเป็นสมาชิกเนี่ยได้รับเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ ต้องให้ไปดูคือพรบ กองทุนผู้ที่เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
ครับ
มีทั้งหมดหกหมวดยี่สิบแปดมาตรา
อืมอืมอืม
ขอให้ท่านไปดูในมาตราหกนะครับว่า
ครับ
กองทุนนี้ เงินมาจากไหนบ้างนะครับ
อ่า
มีด้วยกัน เจ็ดข้อด้วยกันนะครับผมจะอ่าน
อ่า
เร็วๆนะครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็เป็นเงินทุนประเดิมจากรัฐบาลจัดสรรให้
อืม
ไม่ว่าเป็นกองทุนเช่นกองทุนการศึกษาเนี่ยรัฐบาลก็จะให้มาก้อนหนึ่งก่อนประเดิมเป็นกองทุน
อืม ซึ่งประเดิมประเดิมก้อนนี้แน่นอนว่ามาจากภาษีประชาชนแน่ๆ
ถูกถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
อ่า
ข้อสองเงินอุดหนุนที่รัฐบาลจัดสรรให้
ฮะ
จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีคือคือเขาก็จะรัฐบาลก็จะพิจารณานะครับในการ
ครับ อืม
พิจารณาของกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยว่า
อืม
กองทุนเนี่ยมันขาดไหมมันมีเยอะไหมอะไรไหมหรือควรสนับสนุนมากน้อยนั่นเป็นการพิจารณาของกรรมาธิการงบประมาณของรัฐบาลนั้นๆนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ข้อสามเงินที่สมาชิกสภาที่สมาชิกรัฐสภาส่งเป็นกองทุนในอัตราที่คณะกรรมการกำหนด
ก็คือที่หักไปเดือนละ สามพัน สามพันห้าร้อย
อย่างสมมุติผมเนี่ยผมเป็นสองสมัยก็คือสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติคือ
รวมไหมฮะ
ไม่รวมครับนะต้องต้องเรียนไม่ได้ครับนะครับเป็นเป็นเป็นนั้นเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อสนชนี่ไม่ได้ อ๋อ
ช่วงที่พิเศษนะครับไม่นับไม่นับร่วมฮะไม่นับฮะเพราะฉะนั้น
อืม รัฐประหาร ไม่นับอ่า
ก็จะมานับเรื่องตอนสวนะครับ
ครับอืม
ข้อที่สี่เงินที่โอนมาจากกองทุนสงเคราะห์ผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาตามระเบียบรัฐสภาว่าด้วย เงินสงเคราะห์ผู้ที่เคยเป็นสมาชิกพศ
ครับ
สองห้าสี่สามซึ่งผมผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าเขารับมาตั้งแต่ปีสี่สามแล้วนะครับ
อ่าอ่าอ่า ครับอืม
ท่านสส สวผู้ที่ปฏิบัติมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยถ้าเข้าคุณถ้าเข้าคุณสมบัตินะ
อืมอืม ก็จะได้เหมือนกัน อ่า
เช่นคุณสมบัติก็คือว่า <coughs> พอสมมุติว่ามาเป็นสสมาเป็นสวเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐสภาก็จะมามีใบกรอกสมัครว่าท่านท่านประสงค์ไหมสงค์จะเป็นสมาชิกกองทุนนี้ไหมนะฮะ
อ๋อคือคือสามารถเลือกได้เหรอฮะ
เพราะฉะนั้นนี่ ไม่ไม่สมัครก็ได้
ไม่สมัครก็คือไม่ต้องถูกหักแล้วก็พอพ้นตำแหน่งก็จะไม่ได้
คือ ถูกต้อง ก็ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกไงฮะเพราะท่านท่านต้องเป็นสมาชิกก่อนนะนะ
อ๋อ อ่าอ่า
ดังนั้นเนี่ย หนึ่งตอนที่ผมเป็น สมา
ของสวเข้าไหมฮะ เข้ากองทุน
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติไม่นับนะฮะไม่นับรวม
อ่า อ่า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 
ก็มานับตอนเป็นสว
อ่า
แล้วก็ผมเนี่ยสมัครสมัครแน่นอนฮะเรา
ก็คือถูกหักไปเดือนละสามพัน สามพัน
ครับครับ
อืมอืมอืม
ข้อห้านะครับเงินและทรัพย์สินที่ตกเป็นของกองทุน
อืม
นะครับเพราะกองทุนเนี่ยมันจะมีจาก การบริจาคจากนู่นจากนี่จาก รัฐส่วนหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
มันมันมันก็จะมารวมเป็นกองทุนนะครับ
อืม
ดอกผลนะครับสมมติว่ากองทุนเนี่ยผมผมไม่ได้มีตัวเลขตรงนั้นมันมันคงจะมีเยอะเหมือนกันฝากแบงค์ไว้นะครับแล้วก็มันจะเป็น
อืม ครับครับ อืม อืม
ดอกเบี้ยนะครับ เจ็ดสุดท้ายของมาตรานี้ที่มาของเงินก็คือรายได้ของกองทุน
ครับ
นี้
อืม
ไม่ต้องส่ง คลังเป็นรายได้
อืม
ต่อแผ่นดิน
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนนี้เป็นอิสระ
ม ครับ
นะเป็นกองทุนของรัฐสภา
อืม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 
นะครับอยากทำความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
โอเค คือที่มาของเงินเนี่ยพูดง่ายๆไม่ได้มาจากภาษีประชาชนเพียงอย่างเดียว
ถูกต้องฮะ
แต่ยังมาจากตึ๊ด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 ที่เมื่อกี้สวไล่
ถูกต้องครับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดในโลกออนไลน์ว่าสวบางส่วนไม่สมควรได้เงินก้อนนี้ส่วนตัวสวมองไงฮะ
ผมคิดว่าทุกคนนะเป็นสมาถ้าเป็นสมาชิกเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ได้ครับ
อืม ครับ
เช่นกันนะไม่ว่าสสนะบางคนก็ไม่อยากจะได้นะ
อืม
อยากจะยึดเงินเดือนคืนด้วยซ้ำไป
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกองค์กรเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับสวก็ไม่ใช่ว่าจะดี
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สส
อืม
ก็ยิ่งมากกว่าสวอีกซ้ำไป
แล้วสวกิตติศักดิ์ดีหรือไม่ดีฮะ
ผมเนี่ยเหรอ ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าถ้า
<laughs> เอ้า
ถ้าประชาชนที่อยู่ใกล้ชิดผมเนี่ย
ฮะ
บอกว่าโอ้สวกิตติศักดิ์ดีจังเลยไปช่วยสร้างถนนน้ำไฟให้เยอะแยะมากมายในภาคเหนือแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบหรือโดยเฉพาะพรรคที่ละเมิดสิทธิสตรีเนี่ยไม่ชอบสวเนี่ยแน่นอน
อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อเขาก็จะมองว่าเราไม่ค่อยดีเหรอฮะ
นะเป็นส่วนของนั้น ก็ไม่ว่ากันนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โบราณเขาบอกว่าอย่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะคนดีตายหมดแล้ว
อ่า โอเค